ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สถานีบริการน้ำมัน PT ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณด้วย Mazda 3 ใหม่ Feel the Drive All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล Lamina Digital Boost Boost Up Your Life
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Toyota Veloz นะครับ ก็อยู่ในรุ่นที่เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ CVT เอารุ่นท็อปสุดของเขาแล้วกันนะครับ ก็ ตอนที่ออกมาแรกๆนะครับ ผมก็มองดูโอ้โห ดูแล้วใหญ่ใหญ่จริง เป็นคู่แข่งของ Xpander ได้เลย เขาอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีมากพอสมควรอ๋อทำไมผมลืมเนาะเดี๋ยว อยู่คนเดียวแล้วนี่ ขอถอดแมสก่อนแล้วกันเนาะจะได้พูดคุยกันสะดวก โอเค ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตลาดในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ที่เป็นลักษณะรถ MPV ที่เป็น crossover หรือไม่ crossover ก็ตาม มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ Veloz ออกมาผมนึกว่า Veloz เนี่ยใหญ่แล้วนะ เพราะดูจากภายนอกมิติภายนอกแล้วอุ้ยดูใหญ่กว่า XL7 พอมาเทียบตัวเลขกันแล้วนะครับ Xpander ใหญ่ที่สุดยังใหญ่เหมือนเดิม ตัว Veloz เองก็ใหญ่เป็นอันดับ 2 พูดถึง ตลาดของรถไปพอสมควรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ได้รู้ว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยมีรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างนะครับ ที่เป็น MPV ลักษณะนี้ นะครับอ่ะเรามาที่ภายในของVeloz กันดีกว่า ผมไม่รู้ผมอาจเพราะผมเป็นคนตัวสูงตัวใหญ่ นะผมให้มันให้ความรู้สึกที่แบบว่าเนี่ย ในการ ผมขอนะ ขับไปด้วยแล้วก็พับไปด้วย มันสุดแค่เนี้ย เนี่ย ทำไม แหมขึ้นอีกหน่อยก็ไม่ได้ มันรู้สึกว่ามันต่ำไปนิดนึงนะครับ บุคคลทั่วไปหรือคนทั่วไป ผมว่าก็คงปกติแหละ แต่ ผมรู้สึกว่า มันน่าจะขึ้นได้อีกหน่อยอ่ะพวงมาลัยนะครับ ก็มีmultifunction มาให้นะครับ ด้านขวามือนี่ก็ มีมัลติมีเดียนะครับ ก็ควบคุมในส่วนของ หน้าจอนะครับ ที่เป็นหน้าจอ 9 นิ้วเขาให้มา ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่คอยปรับต่างๆของ เรือนไมล์หน้าจอนะครับที่เป็น จอ TFT นะครับขนาด 7 นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ต่างๆนานาจากพวงมาลัยนะครับ ซึ่งหน้าจอนี้เองนะครับ เป็น Full Digital แล้วนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนอะไรได้เยอะแยะมากมายมากกว่าที่เป็นระบบอนาล็อกหรือเป็นเข็มนะครับ ตั้งค่าต่างๆของตัวรถเองนะครับ ก็ตั้งจากหน้าจอนี้ได้ครับ รวมถึงเสียงไฟเลี้ยวนะครับ ก็มี การเปลี่ยน ได้ 3 เสียงนะครับ ก็อยู่ที่แล้วแต่ ท่านชอบนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พูดถึงต่ออีกนิดนึงก็เป็นลักษณะที่เป็น 3 ก้าน ตัวหุ้มด้วย เรียกว่า PVC ก็คือหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็มี Piano Black นะครับ แล้วก็รวมถึง เป็นกึ่งๆ คล้ายๆโครเมียมแบบด้านนะครับ สอดแทรกกันมานะครับพวงมาลัยเองที่ multifunction นะครับ มันจะมีเปิดกล้องได้นะครับ ก็คือจะมอง สามารถมองเส้นซ้ายกับขวาได้นะครับ อันนี้ก็สะดวก เพราะเนื่องจากเป็นรถที่มีไซส์ขนาดใหญ่พอสมควรนะ เวลา จอดขนาบข้างก็สามารถจอดรถขนานกับฟุตบาทได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านขวาของพวงมาลัยเองนะครับอันนี้ผมชอบนะที่ มีที่วางแก้วน้ำอยู่นะเพราะลักษณะรายการเราเดินทางไกลต่างๆนานานะครับ ก็ มันช่วยเรามากจริงๆนะบางทีแบบโอ้ยเราน้ำมีน้ำอยู่แต่น้ำไม่เย็นแล้วอ่ะเอาขวดน้ำวาง วิ่งสักพักเองไม่นานน้ำเย็นกินแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดในอุปกรณ์ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ แล้วก็มีเปิดปิด traction control แล้วก็เปิดปิดเมื่อกี้ก็คือเปิดปิด ไฟสูงต่ำออโต้นะครับ พนักแขนนะครับทางด้านขวาด้านประตูคนขับนะครับ ก็เปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานเดียวคือออโต้ฝั่งคนขับ แต่ก็ใส่ระบบที่เป็น protection jam นะครับ ก็คือเป็นระบบที่กันหนีบ สมมุติเรา เปิดออโต้แล้ว แขนเด็กแขนอะไรปุ๊บมันก็จะ ตึ๊บแล้วมันก็จะเด้งกลับลงมานะครับแต่อันนี้ก็คือก็มีให้ 1 บานนะครับ คือฝั่งคนขับบานเดียว มาในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็จุดเด่นก็คือหน้าจอมัลติมีเดียนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าโอ้ใหญ่โตระโหฐาน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใช้ได้ทั้งบลูทูธ นะครับฟังต่างๆนานานะครับ ก็สามารถดูข้อมูลของตัวรถเองได้นะครับ ก็จะดูในส่วนขององศาบรรทุกหน้าหลัง ก็สามารถบอกอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิของ น้ำหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ แรงดันของไฟแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของแอร์เองนะครับ ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ด้านขวานะก็เป็นปรับอุณหภูมินะครับ ด้านซ้ายก็ในปรับในส่วนของ ความแรงของพัดลมนะครับ แล้วก็ในส่วนลงมาก็จะเป็นปุ่ม Engine Start Stop นะครับ ก็เป็นปุ่มที่มากดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีระบบเตือนในส่วนของการ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับของผู้โดยสาร แล้วก็ลงมานะครับก็เป็นในส่วนของตัวเกียร์เองนะครับ ก็พอปรับเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับ ก็ให้เป็น Tiptronic มาให้นะครับ ก็สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ ก็เพื่อความสนุกสนานก็เป็น CVT 7 speed ต่อมาในเกียร์นะครับ ก็จะเป็น โฮเบรกนะครับ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ ก็ที่เขามีให้มานะครับ ก็เป็น wireless charging นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์สมัยใหม่นะครับ ก็สามารถชาร์จเป็นแบบ wireless ได้นะครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็นชาร์จไร้สายนะครับ เราเสียบโทรศัพท์ไปก็ชาร์จให้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของนะครับ ก็มีช่องแปลงไฟนะครับ 220 โวลต์ให้อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้าย นะครับ ก็มีที่วางแก้ว มีที่วางแก้วให้1จุดนะครับ แล้วก็มีช่อง USB ให้ 2 จุด โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูการขับขี่กันบ้างดีกว่าว่า เครื่องยนต์ 1.5 นะครับกับเกียร์ CVT 7 Speed เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาที่การขับขี่บ้างเมื่อกี้ลองเซิร์ฟนิดหน่อยนะครับเหยียบ kick down มาดูก็ แล้วแต่คนชอบนะ แต่อัตราเร่งผมว่าโอเคนะ ในส่วนของ พอเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับ ก็เครื่องยนต์เองนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ Dual VVTi นะครับ 4 สูบ 1.5 ลิตรนะครับ เรียกแรงม้ามาได้อยู่ที่ 106 แรงม้าที่ 6,000 รอบนะครับ แล้วก็เรียกแรงบิดมาได้อยู่ที่ 138 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 4,200 รอบต่อนาทีนะครับ อ๋อ โอ้ โอ้
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ท้าชนทุกอุปสรรคทางจะขรุจะขระไม่มีปล่อยพละแบกจนสุดกระบะเหนื่อยก็พร้อมจะฉะสู้ทุกขณะ
ฮีโร่คนธรรมดา พลังคนแกร่ง หัวใจฮีโร่
Mitsubishi Motors.
ให้ความเร้าใจ พาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda 3 ใหม่
Feel the drive.
ความสุขของผมอยู่ในนี้
ไปทั้งบ้านก็สนุกทั้งบ้าน
เที่ยวเดียวจบ สบายสบาย
ทีมเดียวกันจะแย กันได้ไงใช่ไหมล่ะ
ทุกวันมีความหมายเมื่อมีเราไปด้วยกัน All New Toyota Veloz ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
อะไร ที่ขับเคลื่อนชีวิตคุณ พลังความมั่นใจที่ก้าวข้ามทุกอุปสรรค พลังความท้าทายที่เต็มเปี่ยม ให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยพลังของวันนี้ The All New Honda HR-V eHEV Life Always Progresses วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
พูดถึงช่วงล่างกันบ้างนะครับ ก็ช่วงล่างนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ก็ เขาเรียกว่า ช่วงล่างเป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ ก็ข้างหน้าก็เป็น MacPherson strut นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็น torsion beam นะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่ใช้กันทั่วไปนะครับ ให้ความนุ่มนวล ดีพอสมควร นะครับ ไม่ได้นุ่มนวลมากนะครับ แต่พอเป็น CVT แล้ว เสียงเครื่องยนต์นี่ ใช้ได้เลย เข้ามาในห้องโดยสารนี่พอสมควรเลยครับ เราจะเปิดเครื่องเสียงในการกลบเสียงก็ ซื้อไปก็เปลี่ยนลำโพงนิดนึงนะ คือแบบว่า แม้จะมีลำโพง 6 ตัวแล้วก็ตาม แต่ก็ มี EQ ให้ด้วยนะ แต่ก็เปลี่ยนลำโพงดีกว่านะครับ เชื่อผม ผมว่าน่าจะได้เสียงที่สุนทรีมากกว่านี้แน่นอนนะครับ อ๋อ ผมลองอยู่ครับ อ๋อนี่อยู่เกียร์อะไรอยู่ 7แล้ว นี่ power ผสมสปอร์ตเลยนะ โอ้โหแต่เสียง อยากรู้เฉยๆว่าเป็นไงบ้าง นี่144แล้วนะครับ144ลงสะพาน มันก็ ปลายจะถือว่าอืดไหม อันนี้มันเป็นในส่วนของสปอร์ตด้วย ชอบตรงนี้แหละครับ มี Tiptronic มาให้ ก็ สบายนิดนึงในการเปลี่ยนเกียร์ในส่วนความปลอดภัยของเขานะครับ ก็ให้มาก็เป็นความปลอดภัยมาตรฐานทั่วไปพวก ABS EBD ต่างๆ นานานะครับ ก็ความปลอดภัยมาตรฐานนะให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็ที่มีเพิ่มมาก็คือเป็น เตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ มีไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ก็มี Lane Departure นะครับ ก็ดึงกลับเมื่อกี้ก็เราก็ลองให้ดูแล้ว ก็สามารถดึงกลับได้สมมติเราเผลอออกนอกเลน นี่ก็ดึงกลับให้นะครับ แล้วก็มี Blind Spot ให้นะครับ รวมถึงกล้อง 360 องศานะครับ ที่เขาให้มานะเตือนเมื่อรถด้านหน้าเคลื่อนตัวแล้วอีก มีหลาย ๆ ท่าน ผมว่าน่าจะ บ่อยเลยแหละ จอดรถติดนะครับ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปนะครับ บางทีเงยขึ้นมาโอ้ยรถวิ่งไปนู่นแล้ว โดนข้างหลังบีบแตรไล่ แต่อันนี้ก็มีระบบเตือนที่แบบว่าสมมติเลื่อนรถด้านหน้าเลื่อนไปแล้วมันก็จะเตือนนะครับ ไอตัวเปิดฝาถังน้ำมันครับ มันยังรู้สึกเหมือน มันเป็นติ่งๆยื่นขึ้นมานะเพื่อแบบ ดึงเปิดฝาถังน้ำมัน ผมมันดูแบบ จริงๆมันมาอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วอะ เป็นสลิงมาแล้วก็เป็น ดึงก็ได้ครับ มันก็เปิดฝาถังน้ำมันแล้วง่ายๆ นะครับมันอยู่ตรงนี้มันรู้สึกแบบ ตลกตลกแปลกๆแต่ก็ในส่วนของการขับขี่นะครับ ผมสรุปนิดนึงแล้วกัน ก็ในส่วนของเครื่องยนต์เองของเกียร์เองนะครับขับได้สนุกขับได้สนุกนะครับ แต่ติดก็ตรงในส่วนของ handling ของพวงมาลัยนะครับ ผมว่ามัน ยังไม่โดนอ่ะยังไม่โดนสำหรับผมแล้วกันนะครับ ในส่วนของ handling พวงมาลัยเองมันยังรู้สึกแบบ มันยังหลงๆมันยังไม่แม่น มันยังไม่แน่นเท่าไหร่ความคมยังไม่ค่อย มากมายนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยรถประเภทนี้ ก็ตามนะครับ ก็แต่ในส่วนของช่วงล่างทำดี แต่พอในเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ย เสียงฮึ่มของเครื่องยนต์กับเกียร์มันดังมาก ดังมาก ดังมากจริงๆนะครับ ในเข้าห้องโดยสารนี้ก็เสียงดังพอสมควรเลย นะครับ ก็ การนั่งท่านั่งในการขับขี่ต่างๆ ก็ โอเค โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะนะ ระบบความปลอดภัยผมบอกว่าน่าจะเยอะที่สุด เยอะที่สุดในการในรถประเภทที่เป็น MPV นะครับ ก็เมื่อกี้มันไปหน่อย ระยะทางเราประมาณน่าจะประมาณ 10กว่าโลได้นะครับ ก็น้ำมันจากเมื่อกี้ 15 กว่า ตอนนี้ก็ลงมาเหลืออยู่แค่ 13.4 เดี๋ยวเราไปดูปลายทางกันดีกว่าว่า สุดท้ายแล้ว อัตราสิ้นเปลืองพอเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ CVT เนี่ยจะประหยัด แค่ไหน นะครับ แล้วก็สรุปกันท้ายสุดว่า เฮ้ยมันเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ โอเคไหม กับสิ่งที่ได้ทั้งหมด ไปเจอกันท้ายรายการครับป่ะ ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Toyota Veloz นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปสั้นๆนะครับ ในส่วนของภายนอกกับภายในนะครับ ส่วนภายนอกเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาดูหรู ดูดีนะครับกว่าในคลาสเดียวกันนะครับใน Mini MPV นะครับแต่ส่วนของภายในเนี่ยวัสดุต่างๆ ผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนิดนึง แม้ว่าเขาจะแทรกความหรูหราเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น piano black เองนะครับ หรือสีสันของโครเมียม รวมถึง Ambient Light นะครับที่ใส่มาให้ น่าจะได้อีกนิดนึงอ่ะน่าจะได้อีกนิดนึงแล้วกันสำหรับภายในนะครับ การขับขี่เองนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ 106 แรงม้า 138 นิวตันเมตรนะครับ ก็ การขับขี่สนุกสนานดีนะครับ ใช้ได้ระหว่างเกียร์นะครับกับเครื่องยนต์นะครับทำงานประสานกันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง kick down แต่ข้อเสียของเขาก็อาจจะ ความเป็น CVT กระโชกโฮกฮากอาจจะไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ไม่เหมือนเกียร์อัตโนมัติปกติธรรมดา ในส่วนของเสียงนะครับ ในเสียงของเครื่องยนต์ หรือในการลากเกียร์ยาวๆนะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามาในห้องโดยสารพอสมควร แล้วก็มาที่ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองผมวิ่งมาตอนแรกที่ พูดถึงภายในอยู่นะครับ ก็อยู่ประมาณ 15.9 ประมาณ 15 กว่าๆนะครับ พอได้ใช้คันเร่งบ้าง อัตราเร่งบ้าง เหยียบ kick down บ้างนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ลดลงนะครับ ก็ลงมาอยู่ถึง 13 บ้าง พอวิ่งสักพักหนึ่งมันก็กลับมาใหม่นะครับ ตอนนี้ ผลสรุปสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณ 200 โล ก็อยู่ประมาณ 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ต้องบอกว่าเราเหยียบบ้างผ่อนบ้าง เหยียบบ้างผ่อนบ้างนะครับ ไม่ได้บอกว่าขับโดยเป็นปกติวิสัยของคนทั่วไปนะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับสุดท้ายเลยก็เป็นในส่วนของราคานะครับ ราคาเจ้า Toyota Veloz ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียม CVT นะครับ ราคาอยู่ที่ 875,000 บาทสำหรับผมเองในราคานี้ก็ต้องบอกว่าแลกด้วยเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้ พอพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีแล้วนะครับ เจ้า Toyota Veloz เนี่ยในคลาสเดียวกันเขาให้เทคโนโลยีมากที่สุดนะครับ ก็ มันแล้วแต่ ผู้บริโภคชอบแล้วกัน อันนี้เขาก็หน้าตาหล่อนะครับ ให้เทคโนโลยีความปลอดภัยมาเยอะ ก็เลือก Toyota Veloz และนี่นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับของเจ้า Toyota Veloz นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ส่วนใครจะชอบแบบไหนนะครับ ก็ ต้องไปเลือกดูนะครับในสไตล์ที่เป็นรถมินิ MPV ก็มีตอนนี้ก็มีอยู่ 3 เจ้านะครับ ก็ไปลองเลือกขับ เลือกทดลองขับกันดู ไปลองสัมผัสกันดู แล้วก็มาลองเปรียบเทียบกันเอง ใครชอบสไตล์ไหน ชอบเทคโนโลยี ชอบความสะดวกสบาย หรือชอบแบบลุยๆ ก็ไปลองทดลองขับกันได้ตามโชว์รูมต่างๆ ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเราได้ 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover ครับ ช่องทางที่2นะครับก็คือ YouTube รายการคอคนรักรถนะครับ อันนี้ สำคัญเลยสามารถติดตามเราย้อนหลัง หรือดูตอนปัจจุบันเราก็จะมีอัปเดตมาให้เรื่อยๆครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ จะได้มีตอนใหม่ๆ มาให้ท่านชมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว